สวัสดีครับพบกับเอ Manitcentermax ครับ วันนี้ผมจะพาไปชมรถ Ford EVEREST รุ่นใหม่ครับ ซึ่งตอนนี้กำลังได้รับความ นิยมอยู่ครับ Ford EVEREST ปี สองพัน ยี่สิบสาม นะฮะ คันนี้เป็นสีเทาดำนะครับ ไม่ได้ไม่ได้ดำสนิท คันนี้ลูกค้ามาให้เราเปลี่ยนเป็นล้อขอบ ยี่สิบ นะครับ ใส่ของ Marvel Marvel ขอบ ยี่สิบ เป็นดำด้านทั้งวงนะครับ ของ OASIS นะฮะ ใส่คู่กับยาง Lenso สองเจ็ดห้า ห้าห้า ยี่สิบ นะครับ ซึ่งรถ Ford EVEREST เนี่ย ใส่ยางได้หลายเบอร์นะครับ สองของห้า ห้าสิบ ก็ใส่ได้นะฮะเป็นความความหนาของแก้มยาง สอง ห้าสิบ ใส่ได้ เลี้ยวโอเคนะครับ แต่ไซส์ถ้าจะใส่ให้สวยเนี่ยน่าจะเป็น สองเจ็ดห้า สองเจ็ดห้า นี่น่าจะกว้างกว่าเดิมฮะ สองเจ็ดห้า ซีรีส์ห้าสิบห้า ขอบ ยี่สิบ นะฮะ เพราะว่ายางยางติดรถน่าจะแคบกว่านี้นะครับ ซึ่งยางไซส์นี้ใส่เข้าไปแล้วมันจะดูซุ้มล้อไม่ห่างกันเกินไป ดูเต็มดีนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวล้อเนี่ยออฟเซ็ตอยู่ประมาณบวก สิบห้า เนี่ยทำให้ ล้อเนี่ยอยู่พอดีกับซุ้มล้อนะครับ แต่สำหรับลูกค้าบางรายที่ต้องการให้ล้อดูยื่นออกมาอีกสักครึ่งนิ้วเนี่ยเราก็ทำได้นะครับ เพราะว่าเรามีล้อออฟเซ็ตทุกออฟเซ็ตนะฮะให้ล้อพอดีหรือจะให้ยื่นออกมาอีกนิ้วหนึ่งนะครับ ดูภาพโดยรวมก็หล่อฮะหล่อมากหล่อลงตัว คันนี้ก็ติดฟิล์มสีดำทั้งคัน ก็ ฝากไว้ครับลูกค้าท่านใดที่จะออกรถ Ford และอยากตกแต่งแบบนี้นะครับ เปลี่ยนล้อแนวอย่างนี้เข้ามาปรึกษากับทางเราได้นะครับ Manitcentermax ฮะเรามีทีมงานคอยให้คำปรึกษาอยู่ครับ หรือเข้ามาปรึกษาผมก็ได้นะครับ ว่าอยากจะแต่งล้อแนวออฟโรดหรือว่าแนวเป็น เอส ยู วี ดูหรูๆนิดนึงใช้งานแบบไหนเนี่ยเรามีล้อกับยางให้เลือกทั่วประเทศครับ